อืม อืม บลอ
ครับพี่ชาย
สล็อตเหลือกี่คนแล้วครับตอนนี้
สล็อตยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออสมาชิกเราเป็นไงบ้าง
สมาชิก
แป๊บหนึ่งนะครับเช็คเช็คไปหนึ่งครับเอ้ยช่วยช่วยพี่เช็คหน่อยเจนาย
ได้ครับได้ครับ
เอาเอาแบบไหนครับ on ตลอดหรือว่า
ไม่เอาเอาที่อยู่ตอนเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตามหาใครคือไม่ไม่ต้องตามเอาคนที่ไม่ต้องตามแล้วอะ
อ๋ออยู่ตอนนี้ก็เจ็ดคนครับในวอล
เจ็ดคน
เจวินเจวินกลับวันอังคาร
อ๋อเป็นทหารใช่ไหม
ใช่ครับไม่ไม่ใช่ครับเจวินเจวินไปธุระเจวินไม่ได้โดนทหาร
ปลดยัง อ๋อโอเค อ๋อโอเค เจ็ดคน
ไม่แต่แต่ เข้าน้องๆเข้าได้ครับแค่ไปเล่นอื่นกันใช่
อ๋อ
มีประมาณสิบสองครับสิบสอง
โอเค ตามนั้น ไม่เป็นไรหรอก ถามดูเผื่อ จะต้องหาคนใหม่หรือเปล่า
อ๋อ
อาวุธเป็นฝีมือแมวไหมเนี่ยช่วงนี้ฮะได้ฝึกกันไหมเนี่ย
ฝึกพวกผมฝึกอยู่ครับนั่งเดิมพันอยู่ครับวันนี้ตอนเย็น
ฝึกอะไรเอ่ยหนุ่ม
นั่งเดิมพันหนึ่งหนึ่งสองสองอะไรครับ
เอ้ยเจษฝึกจริงป่ะเจษ
ไม่รู้ว่าไม่ได้ดู
เดี๋ยวสวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับ อ้าว
ทำอะไรกันครับ
เพิ่งเพิ่งมาเลยครับทำอะไรครับเนี่ย
เออเพิ่งเพิ่งมาหาเดินเดินเล่นครับ อันนี้อันนี้คุยกับน้องๆอยู่เหรอครับ
อ๋อเปล่าครับยืนคุยเล่นนี่แหละครับไม่มีอะไร
อ๋อโอเคครับ
เอ้ยเจสเอาดิเจส test มาดิเอ้ยเล่นเอา
ใคร
test ทีละตัวเลยสี่ตัวเนี่ยไม้อะเอาดิเตะตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลย ไหวปะ นายไหวปะ
ได้เพื่อนลองดูลองดู
เอาดิเอาดิ เดี๋ยวแพ้คัดออกเลยนะ
พี่
อุ้ย
ผมไม่มีไม้พี่
ผ่านแล้วเออ
ถ้าถ้าถ้าน้องบางคนไม่มีไม้นี่ทำไงล่ะครับน้องถาม
เฮียเอ้ย ไม่มา
มีแต่มีดครับพี่
มึงไปตัดต้นไม้เดี๋ยวนะ เหลาเสาไฟฟ้าอะไรเนี่ย
มึงได้ยินปะ
ไม้อะ ไม่ทำไงอะ
ชิบหายแล้วชิบ
เออว่าต้องมีอาวุธหรือเปล่า
เออไม่รู้เหมือนกันให้ทำไงอะน้องเองตอบพี่ดิว่าให้พี่ทำไงให้พี่ขึ้นให้เหรอ พี่มีของขึ้นนะดิ
มีมีดใช่ปะพวกเอง
ครับใช่ครับ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นหยอกหยอก
เปิดมันใครมีดครับพี่
เปิดวันไหนวะถามได้ปะอยากรู้วะ เปิดเมื่อไหร่อะ ฮะ มีใครรู้ปะยังไม่รู้เลยแหละอ๋อพี่ยังไม่รู้
อยากรู้เหมือนกันนะ
ไอ ไปไปนู่นเป็นไงบ้าง มีเรื่องยังมีเรื่องแบบมีใครติดปะ
มีกับ ที ซี ครับ
โอ้
เพราะว่าเขาให้ติด delay cooldown เข้าครอบครัวอะไรเขาไม่รู้เจ็ดวัน
ครับจ่าบอกครับจ่าบอกเขาไปครับจ่า ตอนแรกทำอะไรอยู่เล่นตู้ไฟเหรอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นเพราะหมอไม่มีเล่นไม่ได้
อ้าวหมอไม่มีเหรอวันนี้ อ้าวไม่มีหมอเลยเหรอ
ทั้งวันเลยครับตั้งแต่เมืองเปิดเลยครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ทราบเลยครับพี่
เอ้าเกิดอะไรขึ้น หึจริงวะเนี่ย ใช่เหรอตั้งตั้งแต่แบบ
ฮัลโหลครับทำไงกันนะครับ
เย็นเลยเหรอ
ใช่ครับไม่ได้เล่นตู้ไฟเลยครับวันนี้
อืม เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ลี่ลี่เงียบนะลี่มันชอบเงียบนะสถานการณ์แบบเนี้ย พูดบ้างเพื่อนพูดเยอะๆหน่อย ผมพูดมาทั้งปีละทั้งวันละ ทั้งเดือน แบ่งกันโดนบ้าง โดนด่าบ่อยแล้วช่วงนี้
สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เปาเดี๋ยวครับพี่พี่
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปาเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊เห
พี่เปาเดี๋ยวครับพี่
ครับน้องชายพี่ไป
รอเจ๊เหรอ
ครับ
ไหนครับพี่
มันอ้างว่าโดนแบนแล้วก็เลยทำฟอร์มไม่มาพี่ บอกมันแล้วว่ามันมันไม่มา
อ๋อ
ใช่ เพราะมันจะมาตอนสองทุ่มอ่ะนี่ก็สองทุ่มครึ่งแล้วอ่ะมันก็ นั่นแหละ
ทำไมมันต้องไปทำตัวให้โดนแบนบ่อยอะผมไม่เข้าใจ
มันโดนเองมั้งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันขึ้นแบบ
ผมผมปกติเลยนะพี่ผมไม่เคยโดนเลยนะพี่
ถ้ามันโดนแล้วมันจะโดนบ่อยโดนบ่อยโดนไปโดนไปเรื่อยๆอ่ะไอ้จุกอ่ะไอ้จุกมันชอบแบบมันชอบแฮดไง มันชอบแบบเสียงดังอะไรเงี้ยมันน่าจะโดนมั้งมันไม่ค่อยนิ่งไง
อืม
ก็คอมพังไปสองเครื่องเพราะว่าเพราะว่ามันกระกันทุบโต๊ะนี่แหละ
โอ้
อืม
โห
อย่างเฮียเลยการ์ดจอพังไปสองตัวเนี่ย
โอ้ ทำไมแบนมันโดนบ่อยมากเลยนะพี่เดือนหนึ่งนี่เดือนนี้มันโดนไปสี่ห้ารอบแล้วอะพี่ใช่ไหม
ใช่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 โดนไปเยอะแล้วโดนไปเยอะแล้ว
เพิ่งต้นเดือนด้วย
โดนไปเยอะเลยครับมันก็เลยทำให้แบบมันมันไม่อยากมาด้วยมันไม่ค่อยมาด้วยจุกอ่ะ
เอ้ามันรู้อยู่แล้วมันทำอะไรมันโดนมันก็ยังทำเหรอพี่หรือว่า
มันน่าจะแบบมันก็น่าจะแบบเซ็งๆมั้งอะมันโดนบ่อยจนจนจนอ่วมอะไรเงี้ย
ด่าชอบด่าชอบอะไรหรือเปล่าพี่
มันชอบแพทย์ดังๆอ่ะเหมือนแบบเหมือนมันคล้ายๆว่ามัน stream ที่เดิมมั้งมันก็เลยไม่คิดว่าแบบมันต้องแบบในนี้มันต้องแบบเบาๆหน่อยประมาณเนี้ย มันก็แฮดมันก็แฮดเหมือนเดิมแหละครับ แต่ว่ามันน่าจะมาแล้วมันเห็นมันบอกอยู่มันจะมา โทรไปยังเพลียๆอยู่เลย
เพีย
เพิ่งตื่นเลยว่า
ทำโดนแบนแล้วเพียเอง
อืม ใช่มันก็เลยไม่ยอมมาบอกว่ามาผมจะมาทำไมพี่มาผมก็ ก็เลยไม่มา
โอ้เวรกรรม
มึนไหมมันมึนมาแบบมึนไหม มึนไหม
อะไรของเขานะ
เขาน่าจะมาแหละ
บอกสร้างช่องใหม่ก็ได้พี่งั้นนะ
มันเดี๋ยวมันก็สร้างช่องใหม่แล้วไม่รู้มาน่ะเดี๋ยวมันก็คงมาแหละว่ามันโดนแบนแค่วันเดียวเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่ามันเปิดแบนเมื่อไหร่ครับ
อืม
น่าน่าจะมาอยู่ใช่
เห็นวันก่อนเพิ่งโดนแล้วก็ปลดมาแล้วก็โดนอีกวันต่อมาวัน stream ไม่โดนเลย
โดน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 มันมันชอบแพทอ่ะ มันดังเสียงดังอะไรไม่ได้อ่ะ เจ๊ทำอะไรน้องเจ๊
อืม
อืมเนี่ยเนี่ยครับพี่อยู่กับแจ็คครับพี่
ฝากฝากเจด้วยนะพี่เอ็มดียาวๆเอเจครับ
อ่า อ่าแจ็คอ่ะ
เอาเป็นตัวแทนนะพี่เจเป็นตัวแทนเรียกจุกสองคน
อ่าแจ็คอ่ะ แจ็คเหยินอยู
เห็นสล็อตเต็มไม่ใช่เหรอพี่
่
เห็นสล็อตเต็มไม่ใช่เหรอพี่
วันนี้คุณเหยินแล้วหรือยังครับ
โอ้
หกหกโมงหกโมง
โอ้เหลาเสียเลยพี่
หกโมงห้าทีอ่ะไอไอเจส
หรอ
ไอเจสหกโมงห้าทีอ่ะหกโมงสิบหกโมงยี่สิบ
โอ้
เฮ้ยเออไปฝึกอาวุธนะบอกบอกน้อยฝึกอาวุธด้วยเห็นปะไปไปฝึกอาวุธกันดีกว่าเอ้ยไปฝึกอาวุธไปมุ่งมาสองไปสี่คนนะไปฝึกอาวุธไป
อะไรใช่ปะ อะไร อ๋อหกโมงห้าทีอ่ะ ใช่ปะ
ไปบอลโซนนี้เดี๋ยวตามไปดูไปดิ
ใช่ปะ
ไปดิเฮ้ยยืนทำไมเนี่ยไปเออ
อะไรที่แบบมึงไม่เคยเห็นอะอะไรมึงก็เคยเห็น
เอ้ยเมื่อกี้เหยินเหยินแล้วกัน
ยังไง
ยังไงวะ อะไรคือเหยินเหยินวะ มีคนชอบมาเหรอ
เขาไล่เราทำไมวะอีกแล้วนะจริงๆแล้วเราไม่ต้องฝึกก็ได้ ถูกไหมเพื่อน
เออแต่เราเก่งไหมเราเก่งกันมากแล้ว
ใช่
เราไล่ไปฝึกอาวุธเฉย
อยู่ไหนนะ
ผมต้องตัดต้นไม้เหรอเสาไฟอยู่ไหมเนี่ย
เหมือนไม่อยาก เหมือนไม่ให้ฟังด้วย
หืม
ฟังไปฝั่งนี้นะ
แอบฟังมาล่ะ เฮ้ย
คุณที่คุยอยู่
อ้าวไม่ฟังเหรอเพื่อน
ฟังหน่อยนะพี่วินพี่
ฟังนะ
ฟังเลยฟังเลยฟังเลย
อืมแล้วแต่เพื่อนอ่ะ ผมไม่รู้
โดนนะ
ไม่
โดน
ทั้งรถมาว่าบอกให้ฟัง
อ่าโอเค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 ได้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 
ไม่กูบอกวิลลี่นะกูตะโกนตอนนี้เลยแหละ เขาจะบอกว่ามึงไม่ฟังเหรอเขาจะพูดอย่างนี้นะ
ไม่ไปทางนี้กว่าไงพี่
แต่กูว่าตอนนี้อารมณ์เขาดีไปฟังได้นะ
ใช่
กูว่าตอนนี้ส สวิงอะอารมณ์ดีเพราะอยู่ๆก็เหยิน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 กูว่าต้องเป็นเรื่องแบบอะไรที่มัน sensitive เรื่องอารมณ์ค่อนข้างสูง
เซนซิทีฟงั้นขวด
ฮะ
เอ้ายังไงอ่ะ
อ้าว เขาบอกว่าอะไรล่าสุด ไล่ไป training
ฝึกอาวุธ
ให้ไปฝึกอาวุธ
ฝึกอาวุธไง
เอาไงดีครับพี่
แต่เก่งแล้ว
เจนายเจนายช่วยพูดด้วยเจนาย
อยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกัน
กูอะกูอะ กูอะเข้าใจได้อยู่แต่ว่ายังไง
กลัวว่ะ
<laughs> ฝึกอาวุธเหรอ คนอื่น
ฝึกอาวุธ ฝึกอาวุธ
กูไม่ต้องฝึกก็ได้เพื่อนแต่คนอื่นนี่ยังไงเนี่ย
เออใช่มึงกับกูเพื่อนไม่ต้องก็ได้
เออเอาผมก็ไม่ต้องฝึกนะอันนี้บวกหนึ่งเหมือนกันอันนี้ขอด้วยคน
อ๋อ เอ้ยนี่ไงนี่ไงซวยซวยอยู่แลนด์มาร์คเมื่อกี้แลนด์น้ำเงินอะซวย ซวยอยู่แลนด์น้ำเงินเมื่อกี้ซวยซวยอยู่แลนด์น้ำเงินเหรอ
อยู่ไอ้นี่ครับอยู่กันมา
อ๋อผิดที่เหรอเพื่อน
เขาบอกเขาเดี๋ยวเขาตาม
อยู่ไหนครับพี่โปอยู่ไหน
เดี๋ยวเขาตามเข้ามาดู
เออเดี๋ยวเขาจะไปดู วอร์โซนน้องมาดิมาดิวอร์โซน แต่ถ้าเขาบิดอะ
ฝึกธรรมดาฝึก
แต่ถ้าเขาไม่เข้ามาดูอะ
เอาแล้วถ้า เขาเขาไม่เข้าก็แล้วแต่ถ้าเขามาดูเราไม่เห็นอ่ะ
ฮะ
แต่ถ้าเขาเข้ามาดูไม่เห็น
งั้นไป training วะล่ะเผื่อเขาเข้ามาจริง
ยังไง
ก็วิเคราะห์ดิอยู่ๆทำไมเขาไล่เราไป war zone เพื่อนเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะว่า คุยเรื่องที่ไม่ให้อยากไม่อยากให้เราตินด้วย
อ่าเขาอาจจะคุยเรื่องที่ไม่อยากให้เราได้ยินถูกไหม
เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เขาไล่ออกมาแสดง
แต่เสียงนายกระตุก
อ่ะใช่เหรอ
อืม เขากำลังคุยในเรื่องที่ไม่อยากให้เรารู้ก็คือเรื่องอะไร
ก็ตุกอยู่ปะ
หายแล้ว เรื่องอะไรที่มันที่มันสื่อกำลังจะสื่อว่าเย็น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 น่ะ
แสดงว่า เขากลับแก๊งเรา
ฮะ เขาเขินที่ได้กลับแก๊งเหรอ
ก็ไล่เบลเข้าได้ปะบัตรละ
ไปไหน
ตีบัตรเขาแก๊ง
บัตรเข้าแก๊งกูมี
แล้วตอนนี้เขาอยู่กับตัว
ไปวอร์โซนไหม จะรันเหรอ
ฟังเหรอ
แล้วนายว่าเขาจะบิดไหม
เขา อ่าถ้าเขาฟังนะถ้าเขาบิดอ่ะ
พูดอะไรเนี่ยเพื่อน
ถ้าเขาบิด มันก็แล้วไง ว่าล่ะเขาก็ไม่เขาเขาบิดว่า
อือฮึ
แต่ถ้าเขาไม่บิดเขามาไม่อยู่อ่ะ
เราก็ซวยถูกปะ ดังนั้นเราก็เข้าวอร์โซนเลยตอนเนี้ยหาเดิมพันไปสี่สี่ห้าห้าไป
ป่ะสี่เดิมพันไปฟิลฟิลฟิล
สี่สี่สี่ไป เพื่อความปลอดภัยไป สี่สี่กัน หาเลยเพื่อนหาเลยหาเลยหาเลย
โพสหน่อยโพสหน่อยเจ็ดหน่อย
พอดีพอดีสี่สี่หัวหมื่นไป พอดีพอดีสี่สี่หัวหมื่นพอดีเอาเจนายไปไหนอะ
จะได้
นายหมี
มิติไหนนี่พี่วอร์โซนนี่
อ้าว
พอเลยพอเลยสี่สี่
อะไรอ่ะ
ไม่เจนายแคสหรือเปล่าน่าจะแคสนะน่าจะแคสตรงนี้น่าจะแคส
หน่อยอุซี่โพสหน่อย
พี่สี่เหรอพี่ชาย
อืม พอเลยสี่สี่